ครับลุงนัยที่เป็นลงเรือครับบาทนี่เบิ้งไม่พายครับใหญ่กว่าลุงนัยอีก <laughs> เออลุงนัยที่เป็นลงเรือหาหอยหาปูครับ <laughs> ไปไปทำกันครับ โอ้ครับ
โอ้โห
ลุงนัยจะลงเรือละบาทเนี่ย
เออไปไปไปแบกแบก
โอ้ไปเที่ยวบ้านพี่น้องครับ ไปเบิ้งทงลงเบิ้งทาลงหาปูหาปลาหาหอย <laughs> โอ้
มันจะลื่นให้ยายจับแขนมันจะลื่น
เปลี่ยนบรรยากาศครับ
ไฟจะปิดประตู
เดินลูกเดิน
ครับ
จับหลานไปเด้อ
ลุงนัยได้บักหอยสีทองครับ โอ้เนี่ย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 เบิ้งเลยเบิ้งเลยพี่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 อยู่ในน้ำพี่นี่อีกนี่อีกเนี่ย
นั่งนี่บอก
นั่งนั่งนั่นเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ไปนั่งกับนั่งกับลานกันเลย
โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อี ลุย
โอ้เนี่ยโอ้ครับเนี่ยเบิ้งเอาเบิ้งเอาครับ
อ๋อจมเลย เดี๋ยวเอาลงไปคุณ
เดี๋ยว กลัว
อืม เบิ้งเอาเบิ้งเอา
ป๊าดหนักทางนี้ทางเดียวตัวเนี่ย ตายตายตาย
เบิ้งเอาเบิ้งเอาเนี่ยครับ
ตายแล้ว
สีทองของแท้ครับเนี่ย
นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงอย่าลุกนะอย่าลุกนะน้องอย่าลุก
สีทองเนื้อทองครับ อันนี้โอ้เนื้อสนิม
น้องนายมันจะตกน้ำนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
ตัวสนิมสีทองครับ
เออนั่งลง
อ่ามันเริ่มผสมพันธุ์กันครับ
มาหายายมาหายายไปจับมาดูกูจับแขนมานั่งน้ำกูนี่นะบอกน้องให้ดูใส่กันนะ
อ่าเริ่ม มีหลายสายพันธุ์
มานี่มานี่ เออ นั่งลงนั่งลง
มันจะเปียกได้ลูกมันจะเปียกได้เอาเบิ่งดู
มันจะเปียกมันจะเปียก
เอาเอาเลิกตัวนี้ กำลังกำลังเห็นกำลังลงไปพุ่นเลิกตัวนี้
เลิกเด้อเลิกเด้อขวามืออย่าลง
มองนั้นมัน
โอ้เลิกตัวนั้น
ไป
เอาต้นตาลนั่นไว้ขุด
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งลงเดี๋ยวเพิ่งลงอ้ายลงซ้ำท้องอีนี้
พาคุณนายล่องเรือกัน
ลงเรือน้อยลอยวน <laughs> มาผู้เดียวกับผู้สาว <laughs> โอ้ยก็เหียงแค่ตัวใหญ่มันเหียงไหมล่ะ
ได้ได้ได้
อุ้ย อุ้ยดู
ไม่ได้เอาถุงไอ้หอยใส่เนาะ
โอ้ยยัง
โอ้ยจะปล่อยไว้ก็กลัว
โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นคนเล็ก
สิปล่อยไว้ก็ย่านกันบ่กุ้มกันอัน
เธอจับดีไว้ดูจับคนหน่อยดูคน
อืมหอยปังจะว่าคือหอยปังบ่ คือหอยปังเลย
อืมคือฟังเลย
สีทองครับ สีทองเปลือกลาย
ถ่ายภาพนิ่งด้วย
อืม อืม
อ่ะอันนี้สวย
ครับ โฟกัสตรงนี้น้ำเนี่ยโอ้
อ๋อสวย
โอ้
นี่โชว์โชว์
เต้าดอกฝนก็ได้
โชว์
มันลูกนั้นดับมันหัวมันจะใหญ่อยู่
ไปปุ่นแล้ว อื ลุงไหนเก็บไข่ได้ครับเนี่ยมันขึ้นตามต้นเนี่ยครับน้ำขึ้นตามต้นยูคาขึ้นตามกอเข่าครับเนี่ยนี่ครับอ่าต้นยูคาลิปตัสครับผมอ่าบ่ฮู้ว่าเป็นไข่หอยเชอรี่สีทองหรือว่าเป็นไข่หอยเชอรี่อ่าสีดำครับแต่ลุงไหนก็เอาไปคะกัน เพื่อสิไปทดลองเลี้ยงเบิ่งครับ อ่า ได้เยอะเลยครับนี่ ได้เต็มแก้วกาแฟ <laughs> แก้วน้ำชา เออ <laughs> หลายครับเนี่ยนะน้ำท่วมครับโอ้ที่ตนเขาครับอ่า แปลงนี่แปลงนี่กำลังออกกำลังออกห่วงออกท้องครับแต่อ่าทางเจ้าของที่เพิ่นว่าน่าจะได้กินอยู่แต่ว่าทั้งแปลงนี่ แปลงนี่ตุ๊บป่องไว้แล้วครับ <laughs> จมตุ๊บป่องไว้แล้วโอ้แต่ออกห่วงแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วแต่ว่า อ่า ทางอ่าเจ้าของที่เพิ่นว่าน่าจะกินบ่ได้แล้วเพราะว่าน้ำลดมันก็สินอนลงไปตามน้ำ ครับเมบเอ็ดเลดลงไปตามน้ำเลยท่านว่า <laughs> เออครับแต่หอยเชอรี่นี่ครับหลายอยู่ เออหลายหลายนะครับนี่ เออ หลายคักหลายคักครับอืมครับ เบิ้งจากเบิ้งเบิ้งบรรยากาศนะครับอ่าบรรยากาศ อ่าที่ อำเภอชุมพวงครับ จังหวัด โคราชครับครับบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ อ่า อำเภอบ้านยางแต่
เมืองยาง
อ๋ออำเภอเมืองยางอำเภอเมืองยางขอแก้ไขข่าวนะครับอำเภอเมืองยางจังหวัด อ่านครราชสีมานะครับ บรรยากาศน้ำท่วมทุ่งนาครับ
เออนะ
อ่านาข้าว บรรยากาศ ที่นี่ครับสวยงามครับ
กลางห้องไม่ร้านเลย
อ่า
มันจะกลางร่มมันจะ
สวยงามตรงที่มันเหลือนะครับที่ข้าวเหลือแต่ว่าตรงที่มัน ท่วมแล้วก็บ่สวยงามนะครับ อ่าสงสารเขาโยโอ้ยจะกี่เฮ็ดยังไงครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า
ตัวอะไรมันเป็นเขาเยอะน่ะ
อ่าเอ่อทางเอ่อ
ที่จริงไป
ทางทีมงานก็กำลังอ่าหันหัวเรือกลับครับ เพราะว่าเออไปต่ออีกบ่ได้ครับน้ำตรงนั้นรู้สึกว่า
จะไปต่อหรือจะพอ
ลึกมันลึกครับ
ลึกจะลึก
ตรงนี้
น้ำมันลึกมันลึกโพดว่าท่านว่ามันท่วมหัวพลาเบิ้งสองแล้ว อ่า เลยหันหัวเรือกลับนะครับนี่ครับบรรยากาศกับทีมงานครับอ่า มีอ่าลูกน้อยก่อยใจมาน้ำครับคนหนึ่งครับ
มาถ่ายข้างหน้าไปแล้วพี่
เออ
ถ่ายภาพทุ่งนาไงกลุ่มรวมกลุ่มเราไง
<laughs> เออ อยากเบิ่งงัวเห็นงัวห้องไห้โอ้ย ตอนนี้มาอยู่ที่อ่าแม่น้ำมูลครับแม่น้ำมูลเด้อ อ่าที่ไหลมาจาก ทางอ่าอำเภอชุมพวงเนาะครับเนี่ย มันเป็น ตอนนี้น้ำลดแล้วครับ วันสามที่มือในน้ำเต็มครับตอนนี้น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้ว ครับ ไหลไหลแห้งนะครับ โอ้ ตอนแรกแรกผมน้ำไหลมาทั้งที่ แล้วตอนนี้น้ำมันไหลจากเนี่ยไปทั้งที่ <laughs> เออ น้ำข้างล่างไหลแห้งมากครับนะครับเนี่ย อ่า เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเนี่ยพี่น้องคนน้ำข้างล่างเนี่ย ไหลแห้งมากเลยครับ ที่ไหล น้ำมูล ไหลลงแม่น้ำชีเนาะ อืม แม่น้ำมูลไหลลงตกชีครับ แม่น้ำชีไหลลงตกโขงครับ แม่โขงจะไหลลงทะเล อ่าครับ โอเคโอเคครับ พี่น้องครับ มันเป็นพอดีจะกลับบ้านทางผ่านพอดีเลยมาแวะเบิ่งอ่าได้ไอ้พี่น้องได้เบิ่งกันได้ชมกันครับ ครับผม